คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
ขออนุญาตสอบถามต่อค่ะ เหยื่อเหรอคะ
เหยื่อครับอย่างของแรงงานครับ สามารถส่งไปคุ้มครองที่ศูนย์คุ้มครองเหยื่อของจังหวัดจะมีครับ แต่ละจังหวัดจะมีครับ
ศูนย์คุ้มครองเหยื่อของจังหวัดนั้นๆนะคะ
ครับ ครับ
ทุกท่าน ก็คือหลังจากที่เราอะค่ะ ช่วยเหลือแรงงานที่อยู่บนเรือกลับมาแล้ว
ครับ
เราก็จะส่งเขากลับภูมิลำเนาถูกต้องไหมคะ หรือว่ายังคะ
ยังครับ ยังครับต้อง
อ่ะทำยังไงต่อคะหลังจากพามาที่เราต้องพามาที่เอ่อเอ่อศูนย์ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ก่อนไหมคะ
ต้อง อ่าไม่ไม่จำเป็นครับ เราสามารถเอ่อขอผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ตั้งศูนย์คัดกรองคัดแยกเหยื่อที่จังหวัดนั้นๆได้เลยครับ หลังจากที่เหยื่อเข้าสู่กระบวนการของการคัดแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ก็จะถูกส่งไปที่บ้านคุ้มครองเหยื่อสถานคุ้มครองเหยื่อที่จังหวัดนั้นๆเลยครับ
อ๋อสถานคุ้มครองเหยื่อใช่ไหมคะ
ครับ
ของจังหวัดที่ตัวเองมีภูมิลำเนา
ไม่ครับของที่เกิดเหตุก็ได้ครับ อย่างเช่น กรณีเราไปช่วยที่สงขลา
อ่ะไปช่วยที่สงขลาอ่า
ปัตตานีเนี่ยครับที่มีทะเล
อ่าใช่
ครับ เราก็สามารถส่งเข้าที่สถานคุ้มครองเหยื่อที่ได้ทั้งสงขลาและปัตตานีนะครับ
อ๋อโอเคค่ะก็คือแจ้งเข้าไปที่จังหวัด
ใช่ครับ
แล้วขอให้เขาตั้งเป็นศูนย์
อ่า ครับเอ่อทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ก็คือระหว่างเนี้ยระหว่างเนี้ยก็คือเหยื่อที่ถูกขูดรีดแรงงานนะคะก็ไปพักอยู่ตรงนั้นก่อน
โปรเซสไว้ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
จนกว่า
ก็จนกว่าที่จะดำเนินการจับกุมกระบวนการนี้เสร็จ แล้วก็ดำเนินคดีในชั้นศาลครับ เพื่อความปลอดภัยของเหยื่อ
อ๋อนั่นหมายความว่าระหว่างนี้ค่ะเหยื่อค่ะต้องอยู่
ครับ ใช่
ประมาณสองเดือนสามเดือนขึ้นอยู่กับว่าทางเอ่อหน่วยงานป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะจะไปจับกุมปราบปราม
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เอ่อแหล่งการขูดรีดแรงงาน
ใช่ ถูกต้องครับ
ได้จนแบบครบวงจรแล้ว
อ่าครับผม
ครบกระบวนการพูดผิด
ถูกครับผม
จนครบกระบวนการแล้วถึงจะปล่อยให้เหยื่อค่ะกลับไปยังภูมิลำเนา
ใช่ ครับ ก็ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะเข้าใจแล้วแล้วมีการเยียวยาอะไรไหมคะ
มีครับ ก็ในกระบวนการของการพิจารณาของชั้นศาลครับ ก็จะมีของการอ่าเรียกสินไหมทดแทนครับ
เรียกสินไหมทดแทนให้กับเหยื่อถูกไหมคะค่าเสียหายแล้วถ้าเกิดเขาไม่เขาไม่มีไม่จ่าย
ถูกครับ ก็ไม่มีไม่จ่ายก็ก็ตัวผู้ต้องหาครับ ก็จะถูกดำเนินคดีกักขังแทนค่าปรับครับ เพราะว่าถ้าไม่จ่าย
อ๋อ
ถูกไหมครับ
โอ
ซึ่งซึ่งก็จะมีสองสองแบบครับ เพราะว่าก่อนอื่นเลยเขาโดนโทษจำคุกแน่ๆอยู่แล้วครับ
อา จำคุกแน่
อ่าในในการพิจารณาคำพิพากษาของศาลจะมีนะครับ ให้จำคุกกี่ปี
ๆอือฮึ
ชดใช้เท่าไหร่
อือฮึ
ถ้าจำคุกไปแล้ว กับท่อนที่คำว่าชดใช้ไม่มีจ่ายก็จำต่อไปครับ
ต่อไปอ่านั่นหมายความว่าเหยื่อก็จะได้รับการเยียวยาด้วยแล้วก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทนด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ในระหว่างที่เขาขึ้นไปอยู่เอ่อบนเรือแล้วเขาถูก
ขูดรีดแรงงานครับ
ขูดรีดแรงงานนะคะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.